ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Destiny นะคะแปดสัญญาณที่บ่งบอกว่า Twin Flame กำลังอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ หนึ่งนะคะ รู้สึกถึงแรงดึงดูดแบบแม่เหล็ก สัญญาณที่บ่งบอกชัดเจนนะคะว่า Twin Flame กำลังอยู่ใกล้ๆคุณ คือการรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ถูกดึงดูดเข้าหากัน แรงดึงดูดนี้จะมีทั้งทางกายภาพและทางพลังงานค่ะ จะทำให้เกิดความรู้สึกอยากอยู่ใกล้ๆ ซึ่งจะบอกถึงความผูกพันที่เข้มข้นทางจิตวิญญาณนะคะ เมื่อคุณรู้สึกถึงแรงดึงดูดแบบแม่เหล็กนี้นะคะ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เพราะสัญญาณเหล่านี้นะคะ จะนำคุณไปพบกับคู่ Twin Flame ของคุณค่ะ การอยู่ใกล้เปลวไฟคู่ของคุณ ซึ่งจะกระตุ้นแรงดึงดูดแบบแม่เหล็กนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมความผูกพันทางจิตวิญญาณที่คุณมีร่วมกันค่ะ และในขณะที่คุณกำลังเผชิญกับความรู้สึกเหล่านี้ อยากให้คุณรับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติต่อความผูกพันที่เข้มข้นระหว่างคุณ เพราะจะทำให้คุณรับรู้และยอมรับแนวทางของเปลวไฟคู่ได้ง่ายขึ้นค่ะ สองนะคะ ความตื่นเต้นที่ไม่สามารถอธิบายได้ค่ะ เมื่อคุณสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดอย่างมากที่มีต่อเปลวไฟคู่ของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความคาดหวังที่อธิบายไม่ได้ค่ะ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้นะคะ คุณไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร พลังบวกและความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ อาจจะเป็นตัวบ่งบอกที่ชัดเจนว่าการกลับมาพบกันอีกครั้งของเปลวไฟคู่ของคุณใกล้เข้ามาแล้วนะคะ คุณอาจพบว่าตัวคุณอยู่ในภาวะอารมณ์ที่ไม่คงที่ได้ค่ะ คุณจะรู้สึกตื่นเต้นโดยไม่ทราบสาเหตุ และความตื่นเต้นที่อธิบายไม่ได้นี้นะคะ มักจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเปลวไฟคู่ของคุณใกล้เข้ามา สิ่งสำคัญนะคะ คือต้องเชื่อความรู้สึกเหล่านี้ และยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ เพราะสิ่งนี้อาจเป็นสัญญาณที่สำคัญที่บอกคุณได้ว่าเปลวไฟคู่ของคุณอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ การที่คุณรับรู้สัญญาณเหล่านี้จะสามารถช่วยให้คุณเข้าใจ และเตรียมพร้อมสำหรับการพบกันครั้งต่อไปได้ดีขึ้นนะคะ สามนะคะ การที่คุณคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา การคิดถึงเปลวไฟคู่ของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ จะเป็นสัญญาณสำคัญว่าเขากำลังใกล้เข้ามาค่ะ ปรากฏการณ์นี้นะคะ มักแสดงออกมาในรูปแบบของความทรงจำและความเชื่อมโยงทางจิตที่แน่นแฟ้นค่ะ และเมื่อเปลวไฟคู่ของคุณอยู่ใกล้ๆ พลังงานของเขาจะมีความเด่นชัดมากขึ้นค่ะ และจะส่งผลที่ทำให้เกิดความคิดเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะคะ คุณอาจรู้สึกอยากติดต่อหรือเชื่อมต่อกับเขามากขึ้น ซึ่งจะเกิดจากความผูกพันทางอารมณ์ที่เข้มข้นนะคะ และการเชื่อมโยงทางจิตใจนี้จะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความใกล้ชิดทางพลังงานค่ะ และยังเน้นย้ำถึงความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เมื่อความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่านี่เป็นสัญญาณของความใกล้ชิดของเปลวไฟคู่ของคุณค่ะ ซึ่งจะเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ การเข้าใจสัญญาณเหล่านี้อาจช่วยให้คุณรับมือกับอารมณ์ และความรู้สึกของความสัมพันธ์รูปแบบเปลวไฟคู่นะคะ สี่นะคะ รู้สึกถึงความสมบูรณ์ การรู้สึกถึงความสมบูรณ์นะคะ จะเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าเปลวไฟคู่ของคุณกำลังใกล้เข้ามา ความรู้สึกนี้มักเกิดจากการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่เข้มข้น และความรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับเปลวไฟคู่ของคุณค่ะ เมื่อคุณคิดถึงสิ่งเหล่านี้ คุณอาจสัมผัสได้ถึงความรู้สึกสมบูรณ์ และความสมบูรณ์ที่สอดคล้องกับชีวิตของคุณนะคะ ความสมดุลนี้จะบ่งบอกถึงความเชื่อมโยงทางอารมณ์ ซึ่งคุณจะรู้สึกเข้าใจและสามารถเชื่อมโยงกันได้ในหลายระดับ ความเป็นหนึ่งเดียวกับเปลวไฟคู่ของคุณนะคะ จะสร้างความรู้สึกที่เติมเต็มคุณและทำให้คุณรู้สึกสมบูรณ์ค่ะ ความสอดคล้องทางอารมณ์และจิตวิญญาณนี้นะคะ จะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเปลวไฟคู่ของคุณกำลังอยู่ใกล้ๆคุณนะคะห้านะคะ สัมผัสถึงการมีอยู่ของเขา ความสามารถในการรับรู้ถึงการมีอยู่ของเปลวไฟคู่ของคุณนะคะ มักจะมีสัญญาณในรูปแบบของพลังงาน ความคุ้นเคยที่อธิบายไม่ได้ในสภาพแวดล้อม เพราะเมื่อเปลวไฟคู่อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ คุณอาจสัมผัสได้ถึงสัญชาตญาณที่เพิ่มสูงขึ้น หรือมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน โดยไม่ต้องมีการสัมผัสทางกายภาพค่ะ การเชื่อมต่อที่เข้มข้นนี้นะคะ จะทำให้คุณรับรู้ถึงอารมณ์ ความคิดและความตั้งใจของเขานะคะ ความรู้สึกที่บ่งบอกว่าคุณและเขาอยู่ใกล้ชิดกัน คุณอาจจะรู้สึกหนาวสั่นหรือรู้สึกขนลุกได้ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะจะแสดงให้เห็นว่ามีการเชื่อมต่อที่สำคัญอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ หกนะคะ คุณฝันถึงเขา การฝันถึงเปลวไฟคู่ของคุณนะคะ จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าพลังงานของเขาอยู่ใกล้คุณค่ะ ความฝันเหล่านี้มักจะชัดเจนและเข้มข้น เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ย้ำเตือนถึงความลึกซึ้งระหว่างคุณและเปลวไฟคู่ของคุณค่ะ การฝันถึงเขาซ้ำๆนะคะ อาจบ่งบอกถึงการกลับมาพบกันอีกครั้ง หรือการพูดคุยที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ความฝันดังกล่าวนะคะ จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ให้คุณนะคะใส่ใจกับข้อความข้อมูลเชิงลึก และคำแนะนำที่ความฝันเหล่านี้มอบให้ค่ะ เพราะสิ่งนี้อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกสถานะปัจจุบันในการเชื่อมต่อของคุณนะคะ และเกี่ยวข้องกับขั้นตอนที่คุณอาจจะต้องพบเจอต่อไปค่ะ การฝันถึงเปลวไฟคู่ของคุณนะคะ จะเป็นสัญญาณที่สำคัญว่าการปรากฏตัวของเขากำลังใกล้เข้ามาค่ะ เจ็ดนะคะ สัญญาณการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การเติบโตและการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกสำคัญว่าเปลวไฟคู่ของคุณกำลังอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ เพราะเมื่อคุณเริ่มตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณอาจจะเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณของการมีอยู่ของเปลวไฟคู่นะคะ การเดินทางของ Twin Flame นะคะ มักเกี่ยวข้องกับการทำงานภายใน และการเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่การเชื่อมโยงและการตื่นรู้ที่สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางพลังงานและการสั่นสะเทือนที่นำคุณไปสู่เส้นทางจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ จะเป็นเรื่องปกติ และจะนำมาซึ่งความรู้สึกสงบภายใน และทำให้คุณมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนขึ้นค่ะ สัญญาณการกลับมาพบกันอีกครั้งเหล่านี้นะคะ บ่งบอกว่าคุณกำลังปรับตัวเข้ากับตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ และเตรียมพร้อมสำหรับการเชื่อมโยงที่เพิ่มขึ้นกับเปลวไฟคู่ของคุณนะคะ และการรู้จักสัญญาณเหล่านี้จะช่วยให้คุณผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปได้นะคะแปดนะคะ สัญญาณที่มีความสอดคล้องกัน เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณของความสอดคล้องกันระหว่างเปลวไฟคู่นะคะ เช่นการเห็นตัวเลขซ้ำกัน การพบเจอความบังเอิญที่มีความหมาย หรือรู้สึกว่าเหตุการณ์เหล่านี้เหมือนเคยเกิดขึ้นมาก่อน สิ่งเหล่านี้นะคะ อาจบ่งบอกว่าเปลวไฟคู่ของคุณอยู่ใกล้ๆคุณ ซึ่งคุณจะต้องให้ความสนใจกับสัญญาณเหล่านี้ และให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เพราะสัญญาณเหล่านี้นะคะ อาจนำคุณเข้าใกล้เขามากขึ้น หากคุณพบสัญญาณของความเชื่อมโยงเหล่านี้นะคะ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเปิดใจ และรับรู้พลังงานรอบตัวคุณ และเปลวไฟคู่ของคุณก็อาจสังเกตเห็นสัญญาณที่คล้ายกันค่ะ คุณสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำที่คุณพบเห็นได้ และให้เชื่อมั่นในกระบวนการ คอยติดตามสัญญาณ และความสอดคล้องกันที่อาจนำคุณไปสู่เปลวไฟคู่ของคุณนะคะ ยังไงแอนก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่อยู่บนเส้นทางนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ